วันนี้หนูจะไปไหนคะไหนลองบอกสิ
ไปของเล่น
ไปเล่นของเล่น <laughs> แล้ววันนี้ใส่ชุดอะไรไหนหมุนตัวรอบหนึ่งสิ กระเป๋ามีอะไรคะ
กระเป๋ามี ของเล่น
<laughs> ร้อนไหมเอาเสื้อออกไหม <laughs> ถอดเสื้อออกไหม <laughs> สวย จะไปไหนนี่
ไปเล่นของเล่น
จะไปเล่นของเล่นใช่ไหมคะวันนี้ไปเล่นกับใคร
ไม่ระวังผึ้ง
อ้าวตรงไหนอะ
ตรงนี้
แล้วหนูไปอยู่ใกล้ทำไมเราออกมาสิออกมาไปข้าม เจลินา
มาม่าระวังมาม่าเดินใกล้ ผึ้ง
เล่น หนูจะไปไหนคะวันนี้
ใส่ของเล่น
<laughs> ไปขึ้นรถไฟใช่ไหมคะ โอเคมีตังค์ไหมอะ
ไม่มี
<laughs> แล้ว
มาม่ามีไหม
มีแล้วใครจะจ่ายเงินให้อ่ะ
น้องซื้อจับแล้วก็ใส่
<laughs>
แล้วก็
โอเคไป